ออก Banpong ไปตามเวลานะครับ หลังจากมาจอดรอเวลาอยู่ประมาณสิบกว่านาทีแล้ว มาดีจัดเลยมาไม่ทันเลย เป็นอีกขบวนนะครับที่วันนี้เข้ามาตามเวลา ก่อนกำหนดเวลาได้ซ้ำนะครับ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวนหนึ่งหกแปด แปดหก หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ สี่สี่แปดสี่ หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ทุกขบวนล้วนวันนี้รถสายใต้สายยาว วิ่งได้ตามเวลาครับ ก็น่าจะเห็นอนาคต ที่ดีนะครับ ที่จะเปลี่ยนตารางเวลาเดินรถใหม่ รองรับกับการเปิดใช้งานทางคู่ ทดลองทางคู่นะครับ รถไฟก็จะวิ่งเวลาดีขึ้นครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีชุมทางหาดใหญ่สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายาสถานีบางปะกรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
วันนี้รถมาดีเลยวันนี้
<laughs> ตามเวลาก่อนเวลาทุกขบวน
ไม่มีอะไรแล้ว
นะฮะ
เป็นสามแปดสองห้าสองก็ตาม
<laughs>
ถ้าตีสามอีกเดิมก็จบแล้วสามแปดอีกเดิมจบ
ครับ
ไอ้คนมาทำเนี่ยผมบอกมันต้องมีคนคุม
ใช่อะ
มึงรู้เวลารถหรือเปล่าจะทำตรง
นั่นแหละฮะ
เออต้องมีคนมาคุมไม่ใช่ว่าเรื่องจะทำก็ทำถ้าทำแล้วมันแก้ไม่ได้มันทำไง
นั่นนะฮะ
รถเขาเสียเวลารถเขาผ่านไม่ได้มันทำไง
เดี๋ยวก่อนเมื่อ
เออ
เมื่อวานน่ะ
คนมาคุมไม่ใช่ปล่อยมาทำผมด่าพวกที่มาทำเรามันรู้ว่าเวลารถมันมีในกระถาง
ก็ได้ข่าว
ว่าเวลารถถึงกี่โมงกี่โมง
ได้ข่าวว่าวันก่อนเนี่ยเจ็ดเจ็ดหนึ่งไปชนอะไรชนรถอาทิน
เออ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งรถตัดมีความหลงจะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้เวลาทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งรถตัดมีความหลงจะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้เวลาทางขึ้นลงนะครับทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะ นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
สองห้าห้าโดยสารดี
ของตาคตโพธารามเจ็ดเสมียน ราชบุรีเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามองค์การรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
โอ้ช่างโลดเหี้ยเลยจ้ะ
เข้ามาตามเวลาเช่นกันนะครับรถธรรมดาขบวนสองห้าสอง
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งควรใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง
ครับ ขบวนนี้ออกกี่โมงแล้วนะ
รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี
อ๋อขบวนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตามหลัง
ปลายทางสถานี
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
มาครับ
ธนบุรีค่ะ
แต่เดี๋ยวแต่พี่ต้องไปรอตรงนู้นนะ
ไม่ครับ
พี่ต้องไปรอตรงเนี้ยเลยเลยบันไดไปอะตรงหลังคาซีอะใช่
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
แต่เดี๋ยวมันไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวมันมีอีกสองขบวนอ่ะผมไม่แน่ใจว่าขบวนสามแปดหรือสี่สามเขาก่อน
ชุมทางชุมคลองตาลองค์มะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
แต่ของพี่ขบวนสามแปด ไปอยู่ๆกับพวกแม่ค้าก็ได้พี่แม่ค้าขึ้นขบวนไหนพี่ก็ไปขบวนนั้นนะ
ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทาง
ขบวนนั้นเขาไปสามแปดอยู่แล้ว
ภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะบริการรับใช้ท่านอีก
ไปไปสามแปดครับ ครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งควรใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษชานชาลาภาคสองค่ะขบวนที่สี่สามรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Surat Thani ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้โดยสารทุกท่านเดินทางอย่างสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟ
อืมขบวนสามแปดก็ช้านิดหน่อยนะครับ จริงๆมาก่อนเวลา แต่รอลี สี่สามสองห้านะครับ ก็เลยช้าหน่อยหนึ่ง
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
ได้เวลาแล้วไปต้อนไปต้อนรับพนักท่านก่อนดีกว่า
มาแล้ว
ใกล้แล้ว จนบอกเข้ามาถึงสิบเอ็ดโมงไง
เป็นตัวนายดีเข้ามาแล้วเนี่ย
อ่า
เตรียมข้าวแกงไว้แล้วเลย
<laughs>
ว่าน่าจะเกี่ยวไว้แล้ว
อ่ะ
อย่างน้อยๆเขาต้องสั่งร้านบาร์ให้จัดการให้นะ
ได้อะ แล้วถามน้องเบสแล้วน้องเบสบอกว่าแล้วคึกคักไหม
ต่อต่อไม่มาแล้วเลยต่อ
มาโอ้ยจอมาเลย
ฮะ
เห็นเห็นพี่ต่อบอกว่าจอมา
จอมาจอมา